วิ่งเพียง ห้าหมื่น โลดอกเบี้ยผมให้ถูกที่สุดเอง
โอ้
ถูกที่สุดเอง ซื้อกับผมไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนขี่โอกาสอยู่เลยฮะรอบที่ขึ้นมาปื๊ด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 มีคู่มือมีกุญแจสำรองครบเลยนะครับผมเบนซ์
เซตเลย ค่ะ
อี สามร้อยอี
ค่ะ
นะครับ Avantgarde ปี สองพันสิบเก้าจุดสองพันยี่สิบ
ใช่
เปิดตัวนะครับ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท วิ่งเพียง ห้าหมื่นโล
อ๋อ
ไม่ต้องใช้คนค้ำดอกเบี้ยนะครับผมถูกที่สุดเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า
ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance ทำงานแบบอัจฉริยะเหมือนกัน กระจังหน้าแบบรุ่น Avantgarde เลยเนาะโครเมียมสองชั้นค่ะ
มาปั๊บรีวิวปุ๊บสวยงามเลยเปิดมานี่ เนี่ยดูนะสติ๊กเกอร์นะแผ่นกันความร้อนเนี่ยใสๆเลยนะเนี่ยไม่มีขยับเลยมะไล่มาเลยครับคันนี้ตั้มบอกเลยอยู่ไม่นานจริงๆวิ่ง ห้าหมื่น โลหายากมากที่วิ่งแบบน้อยๆนะผมตั้มบอกเลยเนี่ยครับ mark เมิร์กอยู่ครบนะมกอยู่ครบเห็นไหมไม่มีแกนแกะเลยนี่เห็นไหม
อืม
mark อยู่ครบทุกจุดเลย
ค่าตัวเขาอะหายไปจากราคาอย่างที่บอกป้ายแดงเมื่อกี้เป็นครึ่งเลยใช่ไหมคะแล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ห้าหมื่นใครไม่เอาคันนี้
ครึ่งหนึ่ง ครับผม ป้ายแดงขายอยู่สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทไหนๆแล้วนะวันนี้เราเราขายเลยเราบอกเลยราคาครับหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
พลาด ใช่ค่ะ พูดง่ายๆเราให้คุณเป็นเจ้าของใช
ประหยัดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมดอกเบี้ยผมให้ถูกที่สุดอีกซื้อกับผมไม่ต้องใช้คนค้ำนี่มาเลย
่ โอ้โหพี่ตั้มจะเดือดอะไรขนาดนั้นนะคะพูดไม่ทันเลยค่ะวันนี้นะคะโอเค
ให้รู้เลยนะโปรโมชั่นอย่างนี้ มา
เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมด้วยเทอร์โบ และที่สำคัญคือมีระบบไฟฟ้าแน่นอนความประหยัดน้ำมัน
มามา
โอ้โห
มาพร้อมแม็กสิบแปดนะยางปี สองพันยี่สิบสอง มิชลินนะครับผมสี่ล้อเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เป็นล้อลายห้าก้านนะคะ
นะครับ
แล้วก็ซีรีส์ของยางหน้าหลังไม่เท่ากันนะคะ
รถวิ่งสภาพ ห้าหมื่น โลดูเบาะดิแน่นๆดีๆแบบเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับดูไหมครับ สวยงามด้านหลังเหมือนกันครับสวยงามดูด้านข้างเห็นไหมสวยงามเดี๋ยวลองขึ้นนั่งหน่อยเหลือๆนะครับนะเหลือๆเลยนั่งสบายดูดิเบาะแบบแน่นๆเลยอ่ะ
ไฟท้ายรุ่นนี้จะเป็น แอล อี ดี แบบ glitter สองเส้นนะคะ
ครับ
ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวเนาะพี่ตั้มเนาะ มีเซ็นเซอร์ให้อีกกี่จุดคะพี่ สี่จุด
หกจุดเลย
อ่าด้านข้างด้วยอีกสองเป็นหกจุดนะคะ
หกจุดหกจุดครับเป็นท่อคู่อ่าเป็นท่อวิธีใช้ก็เสียบเข้านี่เลยชาร์จ
ไฟท่อเป็นไงออกคู่เลยนะ แล้วก็กดปุ่มล็อกรถด้วยค่ะขณะชาร์จนะคะ
ครับ
แล้วก็ห้ามชาร์จพ่วงใดๆนะคะ ต่อชาร์จตรงเท่านั้นเนาะ สมัยนี้มีคนสนใจเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าก็จริงแต่รถยนต์ที่เป็น
ครับ
plug-in hybrid นี่แหละค่ะ วิ่งได้ไกล เพราะอะไร เพราะคุณใช้ได้ทั้งน้ำมัน ใช้ทั้งไฟฟ้า
ครับผม
คุ้มกว่าจริงๆนะนิ้งรู้สึกว่าตอนนี้ plug-in hybrid เนี่ยกำลังกลับมาเป็นที่นิยมอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบ
อ่า ไฟฟ้าครับผมอ่ารางน้ำนะเม็ดอาร์ฝั่งนี้โอเคดูสัมภาระสิกระเป๋ากระเป๋าอยู่นี่หมดนะพยาบงพยาบาลอยู่นี่หมดนะครับตัวนี้ถอดสลักออกมาเนี่ยเบาะพับได้
ไฟฟ้านะคะ อุ้ย พี่ค่ะ ใช่พับเบาะได้
เผื่อจะไปตีกอล์ฟเอาขึ้นได้เลยนะรถเนี่ยเพิ่งเข้าศูนย์วันที่เจ็ดเดือนห้านะเพิ่งผ่านมาเนี่ยครับผมเข้าไปตอนนั้น
ค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพัน โลแผ่นเพจแผ่นเพิดอยู่ครบนะดูภายในเนี่ยอลังการไหมเบาะเบอร์นะโอเคเลยเดี๋ยวเราไปลองขับน้อง
ค่ะ Mercedes-Benz นะ
น้องเรียกน้องแล้วกันน้องอี
อ่า
สามร้อย
อีสามร้อย
คันนี้กัน
จะบอกว่าขึ้นรถคันนี้แล้วอารมณ์ดีเลยโอ้ย
นะ อืมเหมือนเหมือนขี่โอกาสอยู่เลย
นี่ค่ะ
นะ
ขี่โอกาส
นะอยู่อยู่อย่างไม่ใช่แบบอยู่โอกาสเนี่ยเลย
โอ้พี่ตั้มนี่ ใช้ศัพท์
เหมือนขี่โอกาสอยู่เลย
พวงมาลัยแบบใหม่นะ ที่จะเป็น
ครับ
touch control นะอ่า
เหมือนสมัยหนึ่งเล่นบีบีนะอ่าใช่ไหม
โอ้โหเอาบีบีมาพูดเลย
พวงมาลัยสามก้าน
พวงมาลัยเนี่ยจะหุ้มหนัง nappa นะหนัง nappa คือจะนิ่มๆหน่อยมีความนิ่ม
อ่าครับผม เดี๋ยวจะลองลอง
ไม่
ลองการการขับขี่ก่อน
พี่อย่าเพิ่งกระชากบอกก่อนล่วงหน้าด้วยค่ะโอ้
โอ้อัตราการเร่งโหเนี่ยขับดีมาก
ค่ะ ค่ะ
รอบที่ขึ้นแบบปื๊ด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 เลยนะโอ้โห
ค่ะ นะ
เราเหมือนกำลังขับรถไอ้พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่เนี่ยโอ้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยดูดิ
ค่ะ โอ้โห ตัวหน้าจอเนี่ยจะได้เป็นหน้าจอที่แสดงผลดิจิตอล widescreen cockpit สมจริงแสดงความละเอียดสูงใหญ่โตมากใช้ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย
ครับ
ออปชันอื่นๆเนี่ยที่เขาให้มาทั้งเทคโนโลยีนะคะความทันสมัยความปลอดภัยมีมาให้อยู่แล้วใน
ครับ
Mercedes-Benz
เจ้าของดูแลดีนะครับดูสภาพเนี่ยครับอุปกรณ์ต่างๆในรถเนี่ยคือดูดีเลยครับใช่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะเบาะนะปรับไฟฟ้านะพร้อม memory ให้ด้วยนะคะสามตำแหน่งทั้งสองฝั่งนะคะ
ครับผมแล้วที่สำคัญอุปกรณ์ครบด้วยนะนี่มีคู่มือมีกุญแจสำรองครบเลยนะครับผมนะ
เนาะ อุ้ยมาให้ครบเซตเลย โอ้มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆแล้วอ่ะอุ้ยจากราคาป้ายแดงสามล้านกว่า
ประหยัด ประหยัดแรงสปอร์ต
อยากได้เองเลยค่ะพี่นะคะค่ะ
เบนซ์ อี สามร้อยอี
ค่ะ
นะครับ Avantgarde ปี สองพันสิบเก้าจุดสองพันยี่สิบ
ใช่
ไม่วิ่ง ห้าหมื่นโล
ห้าหมื่นโลค่ะ
รถเพิ่งเข้าศูนย์เมื่อเดือน ห้า ที่ผ่านมานะครับผมป้ายแดงขายอยู่สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
อืม ค่ะ นี่นะ วันนี้ที่วิสาหอโต้คาร์สาขาบางบัวทองเราให้คุณเป็นเจ้าของ
ขายนะครับหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ลดราคาสูงประมาณสักหนึ่งล้านกว่าเนี่ยถ้านิ้งนะคะจะซื้อคนเดียวเนี่ยซื้อได้ไหมอ่ะ
ครับผม ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ต้องค้ำ
อ่ะ ให้โปรนี้ด้วยนะคะ อืม
และที่สำคัญดอกเบี้ยตั้มให้ถูกที่สุดใน
ค่ะโหน่าสนใจอ่ะน่าสนใจเลย
ในสื่อเลยนะ บอกงี้เลยดอกเบี้ยตั้มให้ไปเลยครับ สองจุดสามเก้า ผม
สามารถดูรถของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม นะคะ
ที่ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะขอมีเงื่อนไขตามนี้มีผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีซี่บายอีออนผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสอง รอบบิลแล้วนะครับมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้เลยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเอกสารไม่ต้องท่านโทรมาเลยครับ
อ่า ใช่ค่ะ
นะเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่งค่ะหรือโทรหาพี่ตั้มได้นะคะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ที่ต่อไปนะครับฝากกดติดตามเราด้วยนะครับทั้งตั้มและนิ้งนะครับจะมีรถอะไรที่นำเสนอหรือเป็นรถที่ท่านต้องการอยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เราสองคนนะคะจะเอารถสวยๆรถดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนนะตั้ง See First ไว้เลยกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะเวลาเรามารีวิวแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่พลาดรถกันก่อนใครเขาเลยนะ
ครับผม วันนี้มีรถอะไรมานะฮะโอเค
เออแล้วไปแล้วกดทุกคันที่เรารีวิวแล้วนะคะโอเคค่ะเราสองคนนะ
ครับผม วันนี้ ตั้มและนิ้งไปก่อนครับ
ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ